ได้ได้
ได้อยู่ไปว่าได้
อ่ะพี่เจนขา
ครับ
Victoria's Secret ค่ะเปิดตัวแล้วค่ะแม่ Ambassador
ก็ รู้สึกวันนี้เป็นทางการจริงๆอะค่ะก็ดีใจค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆโปรเจกต์เนี้ย ปีหนึ่งแล้ว แล้วก็เก็บเป็นความลับนานพอสมควรค่ะ
อืม ค่ะ
ได้แต่กรี๊ดอยู่คนเดียว
ที่ฟิตหุ่นนี่ก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยไหม่คะ
ใช บางทีก็คันปากเวลาเจอพี่ๆแล้วก็แบบเอ๊ะมันบอกไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 ตอนนี้เขาติด
ตั้งแต่ปีที่แล้วจำได้ไหมงานกีฬาช่อง 3อะ
อ่าอ่าอ่าใช่ที่ว่าตัดมากักไว้อ่าตอนที่ว่าเขาติดต่อมาความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เออ กรี๊ดออกมาดังมากเท่าที่จะดังได้ค่ะ <chuckles> แล้วก็รู้สึกดีใจจริงๆเพราะว่า คือ Victoria's Secret มันเหมือนกับเราอยู่กับเขามาตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วก็เหมือนเป็น inspiration สำหรับสาวๆหลายๆคนน่ะค่ะว่า เวลาเราออกกำลังกายแล้วเปิดยูทูบแล้วดูแบบ Victoria's Secret แบบเดินแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอใช้คำว่านางฟ้ารู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs>
<chuckles> ยังไงก็ได้ค่ะ
มันเป็นฝันมันเป็นฝันที่ไม่กล้าแบบไม่กล้าฝันใช่ไหมพี่เจน
ใช่มันเอาจริงนะเจนคุยกับพี่เจนยังรู้สึกเจนฝันอยู่เลย
เออ
ว่าโปรเจกต์นี้ไปทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะตอนแรกอะเป็น เฉพาะเอเชียเป็น7 ประเทศแต่พอไปถ่ายจริงๆอะค่ะแล้วเหมือนพอเราได้เจอแบบผู้บริหารของ
ค่ะ
Victoria เขาก็ถามว่า you สนใจเป็น global ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กรี๊ดแบบกรี๊ดบอกใครไม่ได้ด้วย
เออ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 
เป็นแบบแคมเปญใหญ่โปรเจกต์ใหญ่เลยใช่ไหม
มัน
ก็ใหญ่สุดในชีวิตแล้วอะ <chuckles> คือมันเป็นรูปที่ถ่ายในวันนั้นก็คือติดทั่วโลกอะค่ะ
อ่าเมาส์บอกใครบอกใครก่อนคะตอนที่
บอกใครไม่ได้เลยเพราะว่าเขาให้เซ็นสัญญาเลยค่ะ
เอาบอกเขาไม่ได้เลย อ่า
แม้กระทั่งแบบ คนที่ไปด้วยคือทุกคนต้องเซ็นสัญญาหมด ต้องเซ็นสัญญาว่าห้ามแบบห้ามหลุด แม้แต่แบบถ่ายเบื้องหลังก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภารกิจหลังจากนี้มันต้องมีอะไรอีกไหมคะพี่เจน
ก็ตลอดมันก็จะเป็น project แต่ละ project ในปีก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะแบบช่วงๆอะค่ะก็จะต้องไปถ่ายกับเขาเรื่อยๆค่ะ
พี่เจนต้องไปต่างประเทศด้วยไหมอ่ะต้องไปด้วย
อันที่ถ่ายนี้ก็ถ่ายเมืองนอกค่ะ
อ๋อเหรอเออเออ
แล้วก็เป็นทีมเมืองนอก
เรียกว่าเป็นงาน global แบบชิ้นที่แบบ
ชิ้นที่เจนรู้สึกว่า เหมือนเท่าไรก็เหมือนไม่ได้ตื่นจากฝันจริงๆอะเหมือนยังฝันแล้วฝันอีกฝันแล้วฝันอีกอะค่ะ
มีแฟนๆแบบต่างประเทศมาถ่ายแท็กมา
เออ
ไหมครับว่าแบบเห็นภาพเราอะไรเงี้ย
มี มีค่ะก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนจริงๆอะค่ะ
อืมพี่เจนพูดถึงคอลเลกชันต่างๆหน่อยในร้านมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
จะบอกว่าไม่ว่าคอลเลกชันไหนเนี่ยก็เป็นคอลเลกชันที่สวยสำหรับ Victoria อยู่แล้วเพราะว่าเวลาเข้ามาในร้านอะเนาะเราก็จะรู้สึกยังไม่ทันใส่ก็เซกซีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าเพราะอะไรเขาถึงเลือกเรา
ไม่กล้าพูดเลยพี่แป๊ะ
ไม่การดูแลร่างกายรูป
<laughs>
อา
ร่างการอะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ก็ การดูแลตัวเองแล้วก็เหมือนกับ ก็จริงๆเจนก็ดูแลตัวเองมาค่อนข้างพักหนึ่งแล้วอะค่ะ
อย่างนั้นตอนนี้พี่เจนก็ยังจะทำต่อไปใช่ไหมฮะกับการดูแลตัวเองอย่างเงี้ย
ต้องทำค่ะเพราะว่า
ต้องทำ
มันเหมือนกับเป็น duty เป็นหน้าที่ของเราแล้วว่าเราเป็นตัวแทนของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าประเทศไทยเสียหน้าไม่ได้นะ
อ๋อ
อาหารนกก็ยังต้องกินอยู่
ต้องกินต่อไป
ไม่เจนสลับ
อ๋อสลับแล้ว
ไม่งั้นหนูแบบเป็นลมอะ
สิ่งที่สลับคืออะไรพี่เจนพี่เจนเปลี่ยนจากอาหารนกก็คืออะไร
ออกกำลัง อาหารนกกว่า
กว่านกกว่าอีกเหรอ
ไม่ค่ะก็เป็นพวกแบบคีนัว
อ่า
แล้วก็กินปลาเยอะขึ้นเพราะว่าพอเจนแบบผอมลงมากๆมันจะแบบ เดี๋ยวมันจะผอมไปอะค่ะ
จริงๆมันหนักใจไหมมันต้อง firm ด้วยแล้วมันต้องเซ็กซี่ด้วย
ถูก อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ลำบากมาก เพราะว่าด้วยอายุเจนพอถ้าเกิดมากเกินไปเดี๋ยวมันก็จะแบบ
อืม
เนาะคนชอบเจนแบบเด็กอะแบบยิ้มแล้วเป็นแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันกดดันมา firm ด้วยเซ็กซี่ด้วยแล้วต้องเด็กตลอดเวลา
ก็ยากอะพี่ตี๋ยากมาก
เออ
อยู่บนความคาดหวังอะค่ะ
เออ แต่ทุกวันมันมีความสุขกับการที่ต้องดูแลตัวเอง
มีความสุขมาก จริงๆก็เหมือนกลายเป็นเขาเรียกว่าเหมือนนาฬิกาในตัวเจนอยู่แล้วอะค่ะว่าต้องดูแลตัวเองเวลานี้เดี๋ยวต้องตื่นเดี๋ยวต้องทำอันนี้ต้องวิ่งเวลานี้กินอย่างงี้ๆเหมือนเป็นแบบ routine ว่าเราต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เหล่านี้มันไม่ได้เกิดจากความคาดหวังของคนด้วยไหมคะพี่เจนเพราะว่าคนก็คาดหวังว่าเจอพี่เจนเราก็ต้องแบบตลอดเป๊ะ
ต้องเป๊ะตลอด
คือเหมือนขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้แล้วว่า
ตลอด
ขึ้นตั้งแต่อายุ15ตั้งแต่เข้าวงการ
<laughs>
อันนี้ผ่านมา
เออ
30
เออ
30 ปี
โอ้
<laughs> ได้อยู่ได้สิคะ
JR วอย
อ๋อใช่โอริยูอะ เออ
30 ปีค่ะ
อ่ะ
จริงๆเราอยากจะสตาร์ตตรงนี้ไว้มาสำหรับตัวเรานะวันเนี้ย
ไม่นะจริงๆเจนก็ happy กับทุกๆช่วงชีวิตอะค่ะก็ มันก็สนุกแล้วก็ เหมือนกับแต่ละช่วงชีวิตมันก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นอะไรที่แบบแตกต่างกัน
แสดงว่า happy ทุกครั้งที่คนชมว่าไม่แต่งหน้าแล้วหน้าเด็ก
อุ้ย
ย่อย่อสตาร์ย่อ
วายย่อ
เจนไม่ได้พูด
หรือว่ามันชินกับคำนี้แล้วว่าเจนนี่ไม่แต่งหน้าหน้าเด็กเลย
เอาเท่าไหร่เนี่ยเอาเท่าไหร่
เออเปิดมาโค้ดก่อน
<laughs> ค่ะ
เออ
happy อ่ะให้ฝาก
ฝากก็ ฝากด้วยนะคะสำหรับทุกๆคนแล้วก็คอลเลกชันต่อๆไปที่กำลังจะมีกับ Victoria's Secret ก็ฝาก เป็นแรงใจฝากเป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้วยนะคะว่าคอลเลกชันต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง
ขออนุญาตแอบถามเรื่องความฝันของพี่เจนหน่อยได้ไหมครับว่าพี่เจนฝันในแบบในการทำงานหลังจากนี้ไหมคือมันต้องไปขั้นไหนแล้วพี่เจนเพราะนี่ก็ถือว่า
ค่ะ แค่นี้เจนว่าก็ สำหรับในชีวิตวงการเจนน่ะ จริงๆอันเนี้ยมันเหมือนกับเหนือความคาดหมายแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนมันเป็นความฝันของเราจริงๆ แล้วเราก็ไม่อยากจะแบบคิดอะไรไปมากกว่าแบบ
เออที่ทำ
ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้มันก็ happy แบบเจนว่าอันนี้มันก็อื้อฮืออยู่บนนี้แล้วอะค่ะ
พอแบบเป็นพี่เจนสุดเพดานมาโดยตลอดเนี่ยครับมันมีเพดานแบบว่า worldwide อยากจะให้แบบทั่วโลกอยากจะไปร่วมงานนู่นนี่นั่นถูกเชิญไปตลอดอย่างนี้มันมีแบบนั้นเกิดขึ้นไหมพี่เจน
ก็มี ในอนาคตค่ะก็ เอาเป็นว่าเจนไม่พูดอะไรมากแล้วกันเนาะ
อา
บางทีเวลาเราพูดอะไรเยอะเดี๋ยวให้ความหวังคนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรารู้อะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
<laughs> อาๆเดี๋ยวเราติดตาม
ฝากติดตามฝากติดตามอะไรที่มันกำลังจะเกิดในอนาคตข้างหน้าด้วยแล้วกันค่ะ
อืม
พี่เจนถามแคมเปญนี้ก็คือใหญ่มากค่าตัวพอจะบอกได้ไหมคะ
ก็ นิดหนึ่ง
อันนิดหนึ่งไม่นิดแล้วมั้งคะ
เออแบบมันคุ้มแบบ เนาะ เออ
<laughs>
มีแบบเป็นตัวเลขอะไรเบาๆ
อืมเดี๋ยวสรรพากรเขามา <chuckles>
<laughs>
เรียกว่าพอเห็นตัวเลขกันชื่นใจ
แต่ว่าก็คือสมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลค่ะกับอายุเนาะ
กลับไปดู เอออ่ะพี่เจขออนุญาตถามเรื่องที่มันผ่านมาดราม่าได้นะ
ได้ค่ะ
เรื่องการแบบมีปัญหาในครอบครัวต่างๆพี่เจนอยากจะพูดอะไรบ้าง
ก็ จริงๆอยู่วงการนี้มา30กว่าปีเนี่ยก็เป็นปกติแล้วเนาะเจนว่าพี่ๆก็คงจะเห็นทุกช่วงชีวิตของเจน มันก็มีอะไรพวกนี้แบบเป็นปกติอะค่ะเจนก็เหมือนกับแบบถามมาตอบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่มันก็อยู่ยังอยู่ด้วยกันจริงๆอะ <chuckles>
มันเป็นความกวนใจไหมพี่เจน
ไม่อะ เออมันเหมือนกับ เราทุกคนเป็นพี่น้องกันแล้วอะค่ะแล้วการที่เจนต้องมาตอบใครอะเจนว่ามันก็คือ1คือความเป็นห่วง2ก็คือแบบเฮ้ยบางทีมันก็ต้องอัปเดตสถานะอะไรพวกนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนก็คงอยากจะแบบรู้ก็เลยสอบถามจริงๆเจนไม่เคยแบบตะขิดตะขวงใจหรือว่าแบบก้ำกลืนที่จะต้องมานั่งบอกแบบทุกคนหรือว่าพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออเจนก็ตอบด้วยความเต็มใจอะ
ด้วยความแบบ
อย่างสาเหตุที่แบบว่าหลายๆคนจับตามองก็คืออาจจะไม่ค่อยเห็นพี่เจนทำกิจกรรมหรือร่วมมีภาพร่วมเฟรมกับ
อะไรพวกนี้ใช่ไหม เป็นคนไม่ค่อยเอารูปลูกสาวลงไอจีนะน้อยมากเลยอะจะเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะเก็บเรื่องครอบครัวไว้ครอบครัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากรูปไอจีถ้าเจนเห็นนะพี่ๆจะเห็นว่าเป็นแบบงานหรือว่าขายของ
อืม
<chuckles> มันเหมือนกับเป็นแบบให้แฟนๆหรือว่าพี่ๆได้เห็นมากกว่าค่ะบางทีเราก็แบบมุมที่มันเป็นแบบเฮ้ยอยากเก็บโนล่าไว้ดูเองหวงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่าง
จริงๆคลิปน่ารักเขาเยอะมากแต่แบบ แม่อะเนาะ เวลามีลูกอะถ้าคนมีลูกจะเข้าใจว่าแบบ เรารักลูกแล้วเราก็หวงอะ
เออเออ
อย่างกับคุณสามีด้วยอะค่ะคืออาจจะไม่ค่อยเห็นภาพอะไรเงี้ยค่ะพี่เจน
เจนว่าเจนลงรูปงานเยอะมากกว่าแบบ
อืมอืม
ทุกอย่างเลยอะอืม
พี่เจมองว่ามันมากหรือมันน้อยเกินไปถ้าเกิดเทียบกับคนทั่วไป
เหมือนสไตล์ไอจีแต่ละคนไม่เหมือนกันเจนก็จะมีแบบสไตล์ ไอจีเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสไตล์ไอจีเจนก็จะแบบอาจจะไม่เหมือนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบให้เห็นไลฟ์สไตล์การวิ่งทุกวันของเจนว่าตีอะไรกินอะไรคนซึ่งคนอยากรู้มากเลยอะเจนนี่กินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แบบ drama อีกอะคือเอาเป็นว่าถ้าวิ่งผิดนิดหนึ่งก็อาจจะ drama ได้
อืม
กินผิดนิดหนึ่งก็อาจจะ drama ได้เพราะฉะนั้นเจนเลยแบบ ลงงานอย่างเดียวแล้วกัน
อืมซึ่งสไตล์
แล้วก็ ก่อนหน้านี้คนหลายคนก็มองเห็นว่าออกกำลัง คู่กันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮก็พอมีโนล่า ส่งโรงเรียนกี่โมง
<laughs> เออ
แล้วแบบพอมีลูกนะคะทุกอย่างมันแบบ ออกจากบ้านผิดเวลา10นาทีก็คือเปลี่ยนชีวิตเลยนะ
เออ
เออคือแบบทุกอย่างมันต้องแบบเป๊ะๆๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้แบบ2คนแล้วเนาะเราเป็น3คน
เออ อืมซึ่ง
อย่างภาพทริป ญี่ปุ่นอันนี้เป็นแบบเป็นการยืนยันสถานะไหมคะพี่เจนว่ายังเหมือนเดิมเป็นครอบครัวเหมือนเดิม
จริงๆเจนไม่อยากให้เรื่องนี้เป็น drama ไม่ได้อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรจริงๆอะ
ค่ะ ค่ะ
เออก็เลยไม่ได้อยากแบบ โอ๊ยต้องออกมาแบบพูดหรือว่า
อืม
จะต้องถ่ายรูปเพื่อให้แบบ
สยบข่าวลืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะเจนอยู่วงการมานานเราจะรู้ว่าแบบ วัฏจักรของข่าวหรือว่าข่าวมันจะมาอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องแบบเป็นประเด็นสำหรับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆเจนสงสัยไหมว่าทำไมหวยมันมาตกที่คู่เรา
จริงๆตบคู่ไหนก็ได้นะเพราะว่าเจนก็เห็นทุกวันเลยนะแล้วบางทีเวลาเลื่อนอ่านอะเอ๊ะวันนี้เป็นฉันเปล่าเนี่ยจนเจนเอาจริงๆนะจนเจนอ่านแล้วแบบ
อา
เอ๊ะ
เออ
ชันไหมหรือว่า
เอ๊ะฉันไหมนะ เอ๊ะฉันไหมนะคือเอานอยไปหมดแล้วอะ
อืม เออ <chuckles>
เออจนวันนั้นน่ะที่มีอะแล้วก็โทรหานานาเพื่อนเพื่อนว่าฉันหรือเปล่านะ
เอ
อ๋อให้เพื่อนช่วย
อๆๆๆๆ
วิเคราะห์ให้
เออเอ๊ะฉันหรือเปล่านะฉันว่ามันใกล้ฉันมากเลยเนี่ยอืม
เรียกว่าขาเตียงยังเอ้ยขาเตียงยังแข็งแรงเนาะพี่เจน
แข็งแรงค่ะ
อืมมันประจวบเหมาะกับตอนที่ว่าพี่เจไปออกแฉแล้วเขาบอกว่าเหม็นหน้าสามี
ก็มันเหม็นจริงๆไง
นั่นคืออะไร เออมันคืออะไรยังไงคะ
คือไม่แต่ว่าแบบพอเราแบบมีครอบครัวแล้วเราจะเข้าใจคำนี้มันคืออะไรไม่ได้หมายความว่าเกลียดหรือว่าแบบ
อืม
หรือเหม็นอย่างนั้นน่ะนึกออกเปล่าเรามันเหมือนกับแบบทุกคนเราเจนมิกเองหรือว่าใครแบบในครอบครัวจะต้องมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจได้
อืม นึกออกไหมมันจะแบบนี้เห็นไหมคะถ้าเป็นคุณแม่แล้วจะเข้าใจได้ว่า
<chuckles>
เข้าใจได้
คำนี้มันแบบไม่ได้แบบ เราเกลียดใครหรือว่าอะไรอย่าง
เออ
มันเป็นช่วงเวลา
เงี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาอื้อฮือแบบฉันอยากอยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อือๆๆๆ
อืม
แต่แบบคิดไหมคะว่าคนจะเข้าใจผิดในประเด็นนี้ตอนที่พี่เจออกมา
เป็นปกติที่หูคนจะ sensitive ค่ะเพราะว่า เวลาเจนพูดอะไรเจนก็จะพูดแบบไม่ทันได้คิดหรือว่าแบบ คำพูดหนึ่งคำก็เป็นประเด็นได้จริงๆมันก็ปกติอะเนาะคำพูดเจนเวลาพูดอะไรออกมามักจะเป็นประเด็นเสมออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แปลกใจแต่ก็มันก็ไม่รู้ทำไงก็มันอยู่ด้วยกันจริงๆ
แต่เขาก็ชมเราสวยนะตอนเราถ่ายที่เลยซีเคท
ไอยอ
เขาบอกว่าก็สวยไงเออเขาบอกก็สวยเขาชมเราบ่อยไหม
ไม่เคยชม
เอา
อ้าวเหรอ
ไม่เคยชมต่อหน้าเลยเหรอ
ช็อต feel แต่กับคนอื่น
เหมือนกับคุณแม่คุณแม่ก็ไม่เคยชม
เราแล้วจริงๆนะพอเขาไม่ชมแล้วเราคาดหวังกับคำชมเขามั้ย
ไม่เจนไม่เคยคาดหวังกับคำชมเลยคือแบบ เหมือนกับ เจนไม่ได้อยู่ด้วยคำชมอะแต่เจนอยู่ด้วยกำลังใจ
อืม
เจนอยู่ด้วยแบบแรงใจที่แบบว่าแฟนคลับหรือว่าพี่ๆทุกคนเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันโอเคชอบละครเรื่องนี้เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วฉันอยากเป็นมุนินหรือว่าเล่นแล้วสะใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเจนว่าแบบอันเนี้ยมันมากกว่าคำชมอะค่ะ
อืม อืม โอเค
ก็ยืนยันว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมและปกติ
เป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นนู่นนู่นนู่น
<laughs> ทำไมเสียงแบบอู้อี้
แอบหวั่นแอบหวั่น
นู่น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 
หายแล้วค่ะ
พี่
เออ
โอเคขอบคุณครับ
เจนฝากถึงแฟนๆที่แบบว่าเป็นห่วงคู่เราอะไรอย่างเงี้ยบอกให้เขาสบายใจหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอะเนาะ
แฟนๆหลายคนเขาเป็นห่วง
ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆที่เป็นห่วงแต่ด้วยความที่แบบเจนก็ทำทั้งหน้าที่แม่แล้วก็หน้าที่ในวงการอยู่ก็ เราก็ยุ่งมากเลยอะเนาะไม่ทันได้แบบติดตามข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะที่ยังมีคนเป็นห่วง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยแหละ พี่เจนครับฝั่งนี้นะ โอเคครับ ครับ ได้ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวให้บรรยากาศข้างในด้วย